Art It Again สวัสดีครับ ท่องอินเทอร์เน็ตจะหาแบบวาดรูปสีไม้ซะหน่อย ไปเจอไอ้เจ้าตัวนี้มานะครับ ก็เลยสงสัยว่าสีไม้ไล่หลายสีแบบเนี้ย ทุกคนทำได้ไหมเอ่ย มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองวาดรูปวงกลมนี้กันนะครับ ทำตัวอย่างไว้ให้ดูแล้ว ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการระบายสีไม้ยังไง ให้เราสามารถไล่หลายสีเนียนเข้าหากันแบบในรูปเมื่อกี้ได้นะครับ ก่อนอื่นถ้าเราต้องการไล่สองสีเข้าหากันนะครับ ให้เราระบายสีที่หนึ่งแบบนี้นะครับผมจนกว่าเราจะได้ความเข้มที่ต้องการ พอระบายจนได้ความเข้มที่ต้องการแล้วนะครับ เมื่อต้องการไล่ไปหาสีที่สอง ให้ค่อยๆลดน้ำหนักมือลงแบบนี้นะครับ เฟดน้ำหนักลงให้บางแบบนี้ ค่อยๆลด ค่อยๆลด จนมันน้ำหนักหายไปนะครับผม จะเห็นความต่างนะครับ ของน้ำหนักแบบนี้เลยชัดเจน จากนั้นเราก็จะนำสีที่สองนะครับ มาระบายจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วไล่เข้าไปเจอกับสีที่หนึ่งนะครับ ระบายสีที่สองทับลงไปบริเวณที่เราเฟดไว้เมื่อกี้ จะเห็นได้ชัดเลยว่าบริเวณรอยต่อเนี่ยมันค่อนข้างเนียนเข้าหากันมากเลยนะครับ ถ้าเราระบายสีที่สอง ทับเข้าไปในสีที่หนึ่งเลยจุดที่มันเชื่อมต่อกันแล้ว เราก็ควรจะผ่อนน้ำหนักมือสักนิดนึง เพื่อที่มันจะได้ไม่กลบกันมากจนเกินไปนะครับ ระบายสีที่สองแบบนี้จนกว่าจะได้ความเข้มที่พอใจก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ มาดูเทคนิคที่สองครับ การไล่สีหลายสีเข้าหากันให้เนียน เราจะต้องดูว่าสีไหนเข้ม สีไหนกลาง สีไหนอ่อนนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆลงสีทุกสีเนี่ยลงไปเบาๆแบบนี้นะครับ ลงไปบางๆเลย แล้วเราก็เอาสีใกล้เคียงเนี่ยมาระบายต่อกันลงไปแบบนี้ ถ้าเราระบายบางๆนะครับ มันจะต่อเข้ากันโดยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับผม อ่า จากนั้นเราก็ลองเอาสีอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ในที่นี้คือสีฟ้าเนาะ มาระบายต่อไปจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ระบายเข้ามาทับกันแบบนี้เลย ก็จะเป็นการไล่สีระหว่างสีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วก็สีม่วง แล้วเราลงสีอ่อนๆแบบนี้นะครับ มันมีโอกาสที่จะเสียน้อยมากเลย เพราะฉะนั้นการไล่หลายสีนะครับ ลงอ่อนๆแบบนี้ไปก่อนจะดีที่สุดเนาะ โอเค จากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการระบายสีสามสีลงไปแล้วแบบอ่อนๆนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาทำการย้ำสีอีกรอบนึงนะครับ เพื่อให้สีมันชัดเจนขึ้น รอบที่สองนี้เราสามารถกดได้เลยเนาะ สามารถกดให้มันล้ำเข้าไปในสีอื่นได้เลยนะครับ แล้วก็เอาสีอีกฝั่งหนึ่งไล่ เข้าไปเจอกันตรงกลางแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สีม่วง สีน้ำเงิน แล้วก็สีฟ้านะครับ ก็สามารถไล่เข้าหากันได้แล้ว เท่านั้นเองนะครับผม เราสามารถถมน้ำหนักลงไปได้เรื่อยๆ จนกว่าจะได้ความเข้มที่พอใจเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ บริเวณที่สีสองสีเข้ามาบรรจบกัน เราสามารถผ่อนเบาน้ำหนักมือเพื่อดูว่ามันได้ความเนียน มันได้ความกลืนที่เราพอใจแล้วหรือยัง สามารถเพิ่มเติมความเข้มได้ตามใจชอบนะครับผม ถ้ารู้สึกว่าไม่พอใจเนี่ยก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาลองวาดภาพวงกลมแบบตัวอย่างตอนต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ สีที่ต้องใช้ก็มีสีขาว สีเหลืองอ่อน สีเนื้อ สีชมพู สีม่วง สีน้ำเงิน แล้วก็สีฟ้า ตามในคลิปเลยนะครับ เตรียมสีพวกนี้นะครับ ดึงออกมาจากกล่องเลย แล้วก็เอาสีที่เหลือเนี่ยหลบไปไว้ที่อื่นไกลๆนะครับ เราจะใช้เพียงแค่นี้ อย่าลืมเหลาสีให้แหลมก่อนลงมือนะครับผม ก่อนอื่นเอาสีเหลืองเนี่ยร่างโครงภาพวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนวาดวงกลมด้วยมือเปล่า โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ มันสามารถฝึกฝนมือเราให้มีความนิ่งมากขึ้นได้ด้วยนะครับ วิธีนี้ หรือถ้าไม่สะดวกจริงๆ จะใช้อุปกรณ์ช่วยก็ไม่ว่านะครับผม จากนั้นเราก็เอาสีเหลืองระบายลงไปในวงกลมที่เราวาดไว้ เนื่องจากสีเหลืองเป็นสีของแสงที่สว่างที่สุดในรูปนี้ เราก็เอาสีเหลืองระบายให้ทั่วเป็นชั้นรองพื้นนะครับ จากนั้นก็จะเอาสีขาวกำหนดจุดไฮไลท์ ซึ่งรูปนี้เป็นรูปวงกลม จุดไฮไลท์ก็จะเป็นวงกลมไปด้วยนะครับ จากนั้นก็จะเอาสีเนื้อนะครับ ซึ่งเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ลงเป็นสีของความเข้มระดับที่สอง สีเนื้อนะครับ พยายามลงให้ถัดออกมาจากสีเหลืองนะครับ เป็นลักษณะของจันเสี้ยว เพื่อที่จะนำไปสู่การลงสีชมพูนะครับ ในระดับต่อไป สีชมพูก็ลงเป็นลักษณะเหมือนจันเสี้ยวอีกเหมือนกันนะครับ โดยลงให้มีจุดที่ทับลงไปบนสีเนื้อเล็กน้อยเวลาระบายสีนะครับ พยายามระบายเบาๆ เพราะนี่คือชั้นรองพื้น นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง อย่าลืมนะครับ แล้วก็อย่าตั้งแท่งสีนะครับ จับสีเนี่ยพยายามจับนอนๆเข้าไว้ เพื่อให้สีมันกินพื้นที่กว้างๆ แล้วก็ไม่เป็นเส้นที่แหลมคมออกมานั่นเอง ถัดจากสีชมพูคือสีฟ้านะครับ เราจะเอาสีฟ้าลงที่ฝั่งด้านเงาเป็นแสงสะท้อนสีฟ้านะครับ หรือที่เรียกว่า reflect อ่า ลงสีฟ้าเบลนเข้าหาสีชมพูได้เลยนะครับ ค่อยๆลงเบาๆ เหมือนเดิมครับ นี่คือชั้นรองพื้น เพราะฉะนั้นเราจะไม่กดสีเด็ดขาด เราจะลงเบาๆบางๆ ไล่เข้าหากัน เฟดเข้าหากันแบบนี้นะครับ ลงบางๆแบบนี้มีโอกาสที่มันจะกลืนกันมากกว่านะครับผม แล้วก็สังเกตมือผมนะครับ เราสามารถหมุนมือได้ตามองศาของรูปที่เราวาดเลยนะครับ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะเอาสีม่วงนะครับ เป็นสีกลางที่พยายามจะผสานสีฟ้ากับสีชมพู ให้มันสามารถกลืนเข้าหากันได้มากขึ้น เอาสีม่วงลงในด้านเงาแบบนี้นะครับผม เป็นลักษณะพระจันทร์เสี้ยวเหมือนกัน อย่าลืมนะครับ นี่คือชั้นรองพื้น เราจะลงเพียงบางๆเท่านั้น ลงจนกว่าเราจะรู้สึกว่าโอเค พอใจแล้ว แล้วเราก็จะไปสีถัดไปนะครับผม สีน้ำเงินครับ ช่วยผสานสีฟ้ากับสีม่วง ให้กลืนเข้าหากันอีกทีหนึ่ง จะเห็นได้ว่าสีแต่ละสีเนี่ยจะต้องมีสีกลางมาช่วยเชื่อม จะทำให้สีดูเนียนขึ้นมากกว่าเดิม แล้วก็วัตถุของเราดูสว่างไบรท์มากขึ้นนั่นเองครับ สีน้ำเงินเป็นสีที่เข้มมาก เพราะฉะนั้นอย่ากดมือแรงเด็ดขาดเลยนะครับ จะแก้ยากมากเลย พยายามลงสีน้ำเงินให้กลืนไประหว่างสีฟ้ากับสีม่วงครับ ทีนี้ขั้นตอนที่สองครับ เราจะทำเหมือนขั้นตอนที่หนึ่งอีกรอบนึง แต่ขั้นตอนนี้เราสามารถกดมือลงไปมากกว่าเดิมได้แล้วครับ เนื่องจากสีรองพื้นที่เราลงไว้ทำให้เรารู้แล้วว่าจุดไหนควรจะลงสีอะไร แล้วก็สามารถลงสีได้แบบไม่ต้องกลัวเพี้ยนกลัวเลอะกลัวเลยขอบแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เอาสีเนื้อไล่ต่อจากสีเหลืองไปเลย เหมือนเดิมครับ เราสามารถกดมือมากกว่าเดิมได้แล้วในชั้นที่สองนี้นะครับผม เราเรียกขั้นตอนนี้ว่าการย้ำสีนะครับ เป็นการคัดให้สีเนี่ยมีความเด่นชัดขึ้นมาว่าวัตถุเราประกอบไปด้วยสีอะไรกันบ้างนะครับ สีเนื้อจะเป็นตัวที่ช่วยผสานสีเหลืองกับสีชมพูให้กลืนเข้าหากันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปใครที่ลงสีชั้นที่หนึ่งแล้วรู้สึกว่าสีชมพูเดินกลืนหายไปหมดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวแล้วนะ ในชั้นที่สองเราสามารถคัดสีชมพูให้เข้มขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะครับ ระบายสีชมพูให้กินเข้าไปในสีเหลือง แล้วก็กินเข้าไปในสีม่วงได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวแล้ว เพราะว่าชั้นรองพื้นได้ช่วยเราเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม อย่าลืมนะครับ อย่ากดน้ำหนักมือตลอดเวลา พยายามสังเกตด้วยว่าตรงไหนที่ควรผ่อน ตรงไหนที่ควรกด แล้วเมื่อเราจะกด กดได้แค่ไหน กดมากเกินไปก็จะเข้มเกินนะครับ ลงให้เสมอกันเป็นชั้นๆไปจะดีกว่านะครับผม สีน้ำเงินนะครับ ช่วยผสานระหว่างสีฟ้ากับสีม่วงให้กลืนกันมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากสีน้ำเงินเป็นสีที่เข้มมากเลย เพราะฉะนั้นอย่าพยายามกดเข้มเด็ดขาด เมื่อมันเข้มเกินแล้วมันแก้ไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ จับดินสอแนวนอนแล้วก็พยายามระบายให้มีความฟุ้งๆอยู่เสมอเลย อย่าระบายให้เป็นเส้นเด็ดขาดเลยนะครับ รักษาน้ำหนักมือให้มีความสม่ำเสมอก็ช่วยให้สีเรามีความฟุ้งได้นะครับ พยายามอย่าลากให้เป็นเส้นเนาะ เอาสีฟ้ามาคัดบริเวณขอบแบบนี้เลยครับ แบบนี้กดให้เข้มได้เลย เพราะว่ามันเป็นสีขั้นที่สองแล้ว ต่อไปขั้นที่สามนะครับ ขั้นตอนที่สามเราจะเอาสีดำนะครับ มาช่วยคัดบริเวณด้านเงาให้เข้มขึ้นอีกหนึ่งสเต็ป สีดำเป็นสีที่มีความเข้มข้นสูงมาก เพราะฉะนั้นระบายเบาๆที่สุด สังเกตมือนะครับ แทบจะจับแบบไม่ออกแรงเลย เพราะฉะนั้นสีดำระบายให้เบาที่สุดเหมือนกับไม่ได้ออกแรงเลยนะครับ เพราะสีดำถ้าพลาดแล้วแก้ยากยิ่งกว่าสีน้ำเงินอีกนะ แล้วสีดำนะครับระบายแค่เพิ่มความเข้มหนึ่งระดับก็เพียงพอแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เมื่อเราได้สีและน้ำหนักที่พอใจนะครับ เราจะมาทำการผนึกสีทั้งหมดให้กลืนจมลงไปในกระดาษ รอบนี้เราจะทำเหมือนรอบรองพื้นเลยครับ เพียงแต่เรากดได้เต็มที่เลยครับ ใครที่รู้สึกอัดอั้นรอบนี้กดเต็มแรงเลยครับผม กดเต็มแรงในที่นี้ก็ไม่ใช่กดจนกระดาษขาดนะครับ ดูด้วยว่าสีของเราเนื้อสีของเราและเนื้อกระดาษของเรากดได้มากน้อยแค่ไหน เต็มที่ได้มากสุดแค่ไหน กะให้พอดีนะครับ ทุกอย่างอาศัยประสบการณ์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งทำเป็นครั้งแรก ถ้ายังทำไม่เหมือนคลิปนี้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับ ทุกอย่างใช้เวลาในการฝึกฝน รูปแรกอาจจะยังไม่ดี แต่เราได้รู้แล้วแน่นอนว่ามีอะไรบ้างที่เรายังทำไม่ได้ รูปที่สองที่สามที่สี่เราจะทำได้แน่นอนครับ เอาใจช่วยนะ เหมือนเดิมครับ สีชมพูใครรู้สึกว่าสีชมพูจางหายไปในระหว่างที่ลงสีม่วงเนี่ย ในขั้นตอนนี้นะครับ กดสีชมพูลงไปได้เลย พยายามงัดสีชมพูให้เด่นขึ้นมานะครับ จะทำให้สีม่วงของเราเนี่ยชัดขึ้นตามขึ้นมาด้วยนะ อย่าลืมนะครับ เงาของวงกลมเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับจันเสี้ยวแบบนี้ จากนั้นก็นำสีม่วงนะครับ มาซ้ำอีกเป็นรอบสุดท้ายแล้ว การผนึกสีทุกสีก็คือการทำเหมือนเดิมแต่แค่กดให้เข้มขึ้นนั่นเองครับ ดูดีๆนะครับ อย่าให้เป็นขอบเด็ดขาด พยายามระบายทุกอย่างให้ smooth เข้าหากัน เพราะฉะนั้นคำว่ากดเข้มก็ไม่ใช่กดตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ ต้องมีการเฟดเพื่อให้สีแต่ละสีกลืนเข้าหากันด้วยนั่นเองครับ จะสังเกตได้เลยนะครับว่าด้านเงาเนี่ยดูลักษณะคล้ายจันเสี้ยวจริงๆนะครับ เมื่อผนึกทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาสีขาวมาย้ำตรงบริเวณแสงสว่างที่สุด ให้มันมีความสว่างไบรท์มากยิ่งขึ้นนะครับ และเป็นการผนึกสีด้านสว่างลงไปในกระดาษอีกชั้นหนึ่งด้วย เดี๋ยวจะมาลองเอาสีดำถม background ให้ดูนะครับ จะได้เห็นรูปทรงชัดๆ แล้วก็จะได้เห็นสีชัดๆขึ้นด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ต้องเบามือมากเลยครับ ถ้าเผลอทำสีดำล้นเข้าไปในลูกวงกลมเนี่ย แก้ไม่ได้แน่นอนเลยนะครับผม พอเอาสีดำลงมาตัดขอบจะเห็นได้เลยนะครับว่าลูกทรงกลมของเรามีความชัดขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เมื่อเราลงสีดำพยายามดูตรงขอบนะครับ เก็บรายละเอียดตรงนี้ให้ดี ดูให้กลมดิกเลยนะครับ อย่าให้เห็นขอบสีขาวหรือว่าขอบฟุ้งของความเป็นสีเมจิกนะครับ ตัดให้คมได้เลยในขั้นตอนนี้ เห็นไหมครับ พอมีพื้นสีดำ ลูกวงกลมหลากสีของเราก็เด่นชัดเป็นสง่าขึ้นมาเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเอาสีขาวมาทำเป็นดวงดาวเล็กๆ ในพื้น background สีดำดูนะครับ เมื่อเราสามารถลงสีไล่สีแบบนี้ได้นะครับ เราสามารถต่อยอดไปวาดอะไรก็ตามที่ต้องไล่สีได้หมดเลย เพราะเราได้เรียนรู้เทคนิคการไล่สีแบบนี้แล้วนั่นเอง เป็นไงกันบ้างครับ วิธีการไล่สีไม้ หลายคนกำลังรู้สึกว่ายากใช่ไหมครับ มันก็ยากจริงๆนั่นแหละครับ เพียงแต่เราต้องลองทำดูสัก สองสาม รอบ เราก็น่าจะทำได้ดีขึ้นทุกรอบนะครับ พอทำถึงสักรอบที่สี่ที่ห้าเนี่ย คิดว่าผลออกมาน่าจะเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับผม ยังไงก็แล้วแต่ลองไปทำกันดูนะครับ ศิลปะต้องใช้ความพยายามแล้วก็ความอดทนด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมต้องใช้ความใจเย็นมากๆเลยล่ะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย